Hi everyone, 大家好, this is Lisa. Just hit more than five million followers on Weibo and I want to say thank you for all the love and support. 谢谢大家, I miss you.
ลิซ่า blackpink นะคะ ดอทอัพเว่ยป๋ออีกแล้วค่ะ แอดก็เลยเอาคลิปนะคะ อันน่ารักน่ารักของเธอเนี่ยแหละค่ะ เอามาฝากค่ะ ก็เธอค่ะมาพูดเป็นภาษาจีนด้วยนะคะ เป็นการขอบคุณค่ะ เหล่าบรรดาบลิงจีนนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามเว่ยป๋อของเธอค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่า Account Official ของเธอนะคะ ตอนนี้ก็แตะทะลุ ห้า ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เพิ่งจะแตะ ห้า ล้านไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ใช้เวลานะคะ เพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้นนะคะ สิบเอ็ด มกราเปิด Account เว่ยป๋อค่ะ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ก็แตะ ห้า ล้านแล้วนะคะ เท่ากับใช้เวลาเพียงแค่ สี่ เดือนค่ะ แล้วก็นี่วันที่ ยี่สิบ เนาะ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาอีกแสนกว่าคนเข้าไปแล้วนะคะ ก็เรียกว่าถูกใจบรรดาแม่จีนมากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าถูกใจมากนะคะ ตอนนี้ค่ะ เธอก็รับเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ให้กับนมนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ดาวนี่นะคะ แล้วก็กำลังจะมีนะคะ ยาสระผมตามมาติดๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าถูกใจมากๆ แล้วก็ <laughs> ผู้คนค่ะ ก็แห่เข้าไปซื้อของนะคะ ที่เป็นแบรนด์สินค้าที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์นะ ค่ะ แอดก็เลยเอามาอัปเดตให้ทราบแล้วกันค่ะ ว่าเธอเพิ่งจะอัปเดตนะคะ account ในเว่ยป๋อนะคะ เป็นคลิปคลิปนี้ค่ะ ก็เอามาฝากแล้วกันนะคะ หวังว่าจะชอบนะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า
Hi everyone, 大家好, this is Lisa. Just hit more than five million followers on Weibo and I want to say thank you for all the love and support. 谢谢大家, I miss you.